อ่า เป็นไง ละมุน smooth มากนะครับผม ดูดิ อาชีพสกัดนะครับ หรือพิน อ่า เรียกง่ายๆพินพระนั่นแหละนะครับผม ภาพสวยมาก ออกลูกครึ่งฝรั่งเนาะ ดูเหมือนลูกครึ่งนะครับ ภาพ detail เราใส่ใบหน้าตัวเองได้ด้วยนะ
Elastic Shop มีให้บริการเติมเงินเกมออนไลน์ทั่วโลก ลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ refund ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามลูกศรสีแดงลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมที่ช่องรับจ้างเล่นเกมออนไลน์ทั่วโลกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมยักษ์ใหญ่ระดับ แปด เค เกมในตำนานที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นเกมสร้างรายได้เงินดีอีกหนึ่งเกมสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า รูปภาพขึ้นมานะครับ วิธีการดาวน์โหลดเชื่อมต่อ วี พี เอ็น อยู่ที่ใต้คลิปนี้กลุ่มการตลาดกลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับทำข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมอ่าวันนี้จะมารีวิว All Class ทั้งหมด สี่ อาชีพ ซึ่งได้ไล่ลงคลิปวิดีโอให้ตั้งแต่ปีแรกนะครับ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ จนปีนี้ สองพันยี่สิบห้า และเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมนี้ที่จะถึงของเกาหลีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการลงแนวทางต่างๆ ให้ไปติดตามที่กลุ่มคนจริงเท่านั้นนะครับ สร้างไว้ทั้งหมด สอง กลุ่ม และ เอ็น ซี เหมือนปีที่แล้วชนกันครบรอบ หนึ่ง ปีพอดีนะครับผมอ่ะอาชีพแรกได้แก่ Berserker นะครับ นักสู้ผู้ดุเดือดที่เก็บเลือดเป็นอย่างไรนะครับ เรากดเข้าไปดูได้เลย นี่นะครับ หน้าตาของ Berserker ใครที่ชอบความถึกเถื่อนนะครับ อึดๆถึกๆเถื่อนเล่นง่ายเล่นสบายก็ต้อง Berserker นะครับอ่าเราสามารถเข้ากดเข้ามาดูรีวิวของคลิปตัวละครของแต่ละคลาสแต่ละอาชีพได้เลยนะครับ ภาพกราฟิกบอกเลยว่าสวยมากนะครับผม ยังไงก็ไปติดตามที่กลุ่มนะ ข้อมูลต่างๆลงไว้ให้เป็นปีแล้วนะครับ นี่นะครับ เล่นกันที่ภาพระดับกราฟิกสูงสุดแบบ Full เอช ดี แปด เค กันเลยทีเดียว อ่า เพราะฉะนั้นต้องเตรียม อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ไว้รอแล้วแหละฮะ อ่า รายละเอียด detail สวยงามมากนะครับ ต้องมาดูว่าจะแก้ไขเรื่องปัญหาบอทได้หรือไม่นะครับ มีประวัติซ้ำรอยจากหลายๆเกมแล้วนะครับผม อ่า ต้องมาติดตามกันดูต่อไป ต่อไปนะครับ อาชีพต่อไปก็คือสกัดนะครับผม หรือพินนั่นเอง อาชีพนี้ผู้หญิงและใครที่ชอบเกี่ยวกับพระน่าจะเล่นกันเยอะนะครับ เพราะว่าสวยงามมากนะครับ ภาพ detail รายละเอียดผมเห็นแล้วผมยังชอบเลยนะครับ อ่า เป็นมันคือสาย sup โดยมีอาชีพเดียวครับ มันก็คือพระนั่นแหละนะครับผม ดีดพิน เนี่ยนะครับ ภาพ detail อ่า เป็นไง ละมุน smooth มากนะครับผม ดูดิ อาชีพสกัดนะครับ หรือพิน อ่า เรียกง่ายๆพินพระนั่นแหละนะครับผม ภาพสวยมาก ออกลูกครึ่งฝรั่งเนาะ ดูเหมือนลูกครึ่งนะครับ ภาพ detail เราใส่ใบหน้าตัวเองได้ด้วยนะ ให้ไปติดตามที่กลุ่มใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ทำไว้ให้หมดแล้ว แน่เป็นไงสุดยอดนะครับ อ่า ต่อไปอาชีพต่อไปนะครับ สำหรับจอมเวทใครที่ชอบความขมังเวทเขาเรียกว่าพวกจอมเวทสายเวทครับ ต้องตัวนี้เลยบอนบานะครับผมผู้ถ่ายทอดความหมายซึ่งมันแปลเป็นภาษาไทยอาจจะไม่ตรงนะครับ จากเกาหลี อ่า มันก็คือเรียกง่ายๆจอมเวทสายเวทนั่นแหละนะครับผม นี่นะครับ ใช้ไม้เท้ามีคริสตัล อ่า ตัวละครเซ็กซี่มากนะครับผม เนียนไปหมดกันเลยทีเดียว อืม มีสักลายด้วยนะ เส้นเลือดขอดหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะครับผม เห็นขาวจนเห็นเส้นเลือดขอดนะครับ <laughs> อ่า ตัวละครเซ็กซี่มากนะผม ใครชอบแนวนี้ แนวเวทมนต์จอมขมังเวทก็ต้องบอนบาร์นะครับผม เดี๋ยวจะมีการรีวิวลงให้ในคลิปให้ไปลงคะแนนชอบอาชีพไหนเลือกอาชีพไหนหลังจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปลงคะแนนจะได้เป็นข้อมูลคอนเทนต์ให้แก่ผู้เล่นหน้าใหม่และผู้เล่นเก่าด้วยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อาชีพต่อไปคือขุนศึกนะครับ ผมว่าอาชีพนี้ใครที่ชอบความหล่อความเท่ความเฟี้ยวฟ้าว มันให้อารมณ์ก็คือ assassin นั่นเอง อ่า มันให้อารมณ์เหมือนแอดเลย เพราะมีเพียงแค่สี่อาชีพเท่านั้น การโจมตีที่เจาะทะลุวิญญาณสายหอกนะครับผม อ่า โอเค เราเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นอย่างไร นี่ โอ้โห แค่เห็นผมก็อยากเล่นนะครับ ใจผมนี่เทไปทางขุนศึกแล้วแหละ ตอนแรกว่าจะเล่น Berserk ดูทรงว่ามันจะตีช้านะครับ เออ คิดดูก่อนหรือว่าจะเล่นจอมเวทดี เออ ไปลงคะแนนกันนะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะได้รู้ว่า เอ้ย ใครชอบแต่ที่แน่ๆผมว่าขุนศึกเนี่ยน่าคนจะคนน่าจะชอบเยอะเพราะว่ามันความหล่อความเท่ความเฟี้ยวฟ้าว มันมี character เดียวครับ อ่า ดูทรงผมก็กินขาดแล้วครับ อ่า โอเค อ่ะ คลิปรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเข้าไป อ่า กดคะแนนช่วยกัน ผมจะสร้างโพลไว้ให้สำหรับทั้งสี่สาย สี่คลาส สี่อาชีพ แล้วเราก็ไปลงความคิดเห็นกันนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปเก็บเลเวลก่อน แล้วเจอกันวันเปิดจริงในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามอัปเดตแบบรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียลไทม์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ